สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูที่เทเก้าสิบไร่ครับนะ น้องคิวจัดเต็มกล่องครับนะ จัดหนักจริงๆ ดูครับ โอ้ กระบอกดำเล็กๆแต่ยกสบายเลยครับนะ นะ เจ้าซีรีส์ ห้าร้อยครับ เอลแปดสี่ ตัวนี้สร้างโดยพอรวมช่างครับนะอู่พอรวมช่างครับนะ จะซีใหญ่ นิ่งมากครับนะ แข็งแข็งโป๊กครับนะ อ้าว แม่เห็นพี่ฟอร์ดนะครับเห็นคุณทวด เห็นคุณทวดฟอร์ดแล้วก็ชอบจริงๆครับนะ แรงแกยังเปรี้ยเลย ฟอร์ด แปดสองหนึ่งศูนย์ครับนะ หกสูบเทอร์โบครับหกสูบแต่ว่าวางเทอร์โบมาครับนะ ก่อนไม่มีเทอร์โบนะ วางเองครับนะ รีดม้าเพิ่มอีกสามสิบตัวนะ เบียดเบียดร้อยห้าสิบตัวครับนะคันนู้นมีม้าอยู่ ถือว่าอึดมากครับนะ โอ้ใช้สโลว์นะ เอา เทก็เทน่าจะวันหนึ่งน่าจะประมาณห้าสิบเที่ยวครับนะ ต่อคันนะ วิ่งใกล้ๆครับถือว่างานปากบ่อนะ ใกล้ครับนะไปกลับประมาณกิโล เล่นกันหนักจริงๆผมถ่ายวิดีโอตั้งแต่บ่ายโมงยัน จะห้าโมงเย็นครับนะ เริ่มจะเมื่อยล้า เหมือนคุณทวดฟอนนะครับนะ จะได้เวลาจวดแล้วพี่น้องเอ้ยว่าจะไลฟ์สดเอ ไม่แน่ใจว่าจะไม่ค่อยชัดนะพี่น้องเดี๋ยววันหลังครับนะ ไลฟ์สดนะพี่น้อง สายดันก็ดันอย่างเดียวครับนะ โอ้ตัวนี้ใช้ ใช้ เรียกอะไรสโลว์ป่ะ รถวิ่งสิบคันครับดำนะครับ ถ้าเดินเบาอย่างนี้จะจะดันดินพลังเยอะครับนะ นะครับอาศัยว่า ดันแรงดันเขาเยอะครับนะ อ่ะเจ้าฟุโซ่ครับ ตัวนี้ไม่แคปนะ โอ้ใส่ร้ายแท้ เอ็ดบาปร้ายเลยนี่ ไม่ต้องกลัวครับว่าเครื่องใหญ่ สองร้อยสิบครับ Direct Injection หก เอ็ม หกหนึ่ง ผลอึดอยู่แล้วครับตัวนี้สร้างโดยอู มอเตอร์แสนสุขคาเพนครับนะ ดูสิเวลาดำนะ กระบอกดำนี่ สามารถดำได้ครับนะ สบายๆครับนะ โอ้ เครื่องเขาแรงจริงนะ เห็นบอกว่าแรงที่สุดในบ่อเนี่ย <laughs> ไอ้เจ้ามิซูครับมิซูบิชิ อ่ะเด็กก้าครับร้อยเก้าห้า เอ๊ะ มันมีร้อยเก้าห้ากับสองหนึ่งศูนย์ไม่เป็นไรครับต่างกันนิดหน่อย ซ่อมง่ายครับอะไรถูกครับนะ เจ้ามิซูซุ งานคิวช่วยกันแบกแบกได้เยอะก็ได้เยอะครับนะ สมมติว่าคิวละ คิวละสามสิบบาทสมมติครับนะ นี่แบกมาห้าคิวเนาะ ห้าคิวก็ร้อยห้าสิบโอ้ร้อยห้าสิบ คือว่าล่ะ ร้อยห้าสิบบาท แบ่งกันก็อ่ะ นี่ก็ดันอย่างเดียวครับสายดัน โอ้หกสูบนะครับนะ หกสูบยัง ค่อยๆไปครับป๋า โอเคครับพี่น้องครับ memory จะเต็มครับถ่ายวิดีโอมาประมาณสัก สองร้อยนาทีได้ครับนะ ประมาณสองร้อยนาทีเต็มครับนะ memory เต็มเดี๋ยวไปลงคลิปให้พี่น้องได้ชมกันก่อนเนาะ เป็นลักษณะการทำฟาร์มนะครับอาจจะฟาร์มไก่นะครับก็เลยต้องถมกันประมาณหนึ่งเมตรประมาณเก้าสิบไร่ครับนะ ผมเสร็จก็จะบดอัดแล้วก็สร้างโรงเรือนครับนะ พาพี่น้องมาชมเนาะ ก็จะได้เงินแต่ละบาทแต่ละแต่ละสตังค์ไม่ใช่ง่ายครับนะ จะต้องสู้ครับนะ ก็ ก็สู้อย่างมีชั้นเชิงครับนะอย่างมีเหลี่ยม ทำอะไรที่มันถูกต้องตามกฎหมายครับนะ อยู่ภายใต้กฎหมาย นะครับ ก็จะ เราก็สู้สู้อดทนประหยัดครับนะ ทำในสิ่งที่ท่านรักครับนะ อาจจะไม่ต้องทำธุรกิจดินก็ได้ครับนะ ธุรกิจค้าขายธุรกิจขายก๋วยเตี๋ยวขายอะไรก็ได้ครับนะซื้อขาย คือท่านอาชีพที่สุจริตเนาะ สามารถที่จะอยู่ได้ นะครับอ่ะ สนใจก็ดูได้ครับ ยูทูบ ช่องชาติ เจริญทรัพย์เพจชาติ เจริญทรัพย์ เอ็กซ์คาเวเตอร์ครับนะ หรือว่าปรึกษาเรื่องธุรกิจหรือว่าต้องการรถขุดรุ่นไหนก็สอบถามกันได้ครับจะหามาให้ครับนะ อ่า พูดไปพูดมาก็เหนื่อยพี่น้องอ่ะ มันพอตัวจริงๆครับงานนี้อ่ะ จบด้วยเจ้าฟอร์ดนะครับ แปดสองหนึ่งศูนย์ หกสูบเทอร์โบ ไดเรกครับนะ เหมือนว่าจะเริ่มมืดแล้วครับนะเริ่มเย็นทุกทีทุกทีครับนะ อาจจะช้าแต่ว่าเขาดันได้เยอะนะ ต้องขอบคุณทีมงานโชคนิธิหรือว่าเสียล้านหรือว่าบาวีครับนะ สายแข็งสายจวดบุรีรัมย์ครับนะ ใครต้องการถมที่หรือว่าขุดสระนะครับ หรือว่าจะทำไรนาสมผสม หรือว่าโคกน้องนาครับนะ ปันโคกน้องนาก็ติดต่อมาได้ครับนะ สอบถามได้ครับนะอ่ะ หรือว่าสอบถามชาติ เจริญทรัพย์ก็ได้ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สองครับ จะมีคำตอบให้แต่ว่าถ้าโทรหรือว่าคุยกันทักมาก็ช่วงเช้าครับนะ ช่วงเช้าเจ็ดโมงถึงเก้าโมงครับ แล้วก็เย็นๆก็ได้ครับนะเย็นๆก็จะ มีเวลาให้ครับนะ ฝากกดติดตามเลยครับสวัสดีครับ